สวัสดีครับนักเรียน ในวิดีโอนี้จะพูดถึงการเคลื่อนที่ของ แผ่นธรณีภาคนะครับ <coughs> ก็ลองขออนุญาตกลับไปในวิดีโอ พูดถึงเนื้อหาในวิดีโอที่แล้วสักนิดหนึ่งนะครับ นักเรียนจำได้ไหมครับว่า นักวิทยาศาสตร์คนแรกที่เขามีความเห็นว่า แผ่นพื้นทวีปของโลกเนี่ยจริง ๆ แล้วมันอยู่ด้วยกันนะครับ เป็นแผ่นเดียวกัน นักวิทยาศาสตร์คนนั้นก็คือ แวกเนอร์นะครับจำไว้นะครับแวกเนอร์ แวกเนอร์เนี่ยเขาบอกว่า เราเนี่ยเขาเชื่อว่าแผ่นดินของเราเนี่ยเคยอยู่รวมกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทวีปใดๆแอฟริกา อเมริกา ยูโรเอเชีย นะครับแอนตาร์กติกา ออสเตรเลีย เคยเชื่อมกันเป็นแผ่นเดียวกันนะครับ แต่ ทำไมมันถึงได้แยกออกมาจากกันล่ะ ครับ ตอนแรกนั้นเวกเนอร์ให้ความเชื่อว่ามันเป็นแผ่นเดียวกัน เนื่องจากทฤษฎีที่บอกว่ามีพืช มีสัตว์ มีผิว หินหลาย ๆ ชิ้นเนี่ยมันเชื่อมโยงกันนะครับ สัตว์บางตัวนั้นสามารถค้นพบฟอสซิลได้ที่อเมริกาใต้ ฟอสซิลได้ที่แอฟริกาทั้งที่สองทวีปนี้มันแยกออกจากกัน แต่พอนักวิทยาศาสตร์ถามแวกเนอร์ว่าเอาแล้วถ้าเกิดสมมุติว่ามันเคยเป็นเชื่อมกันเป็นหนึ่งเดียวกันเนี่ย แล้วทำไมปัจจุบันมันถึงได้แยกกัน มันเดินออกจากกันได้ยังไง ทวีปต่างๆ นั้นแยกออกจากกันได้ยังไง ซึ่งตอนนั้นแวกเนอร์ก็ตอบไม่ได้นะครับ ต้องใช้เวลาอีกเกือบ 30 ปีนะครับ กว่านักวิทยาศาสตร์นั้นจะรู้ว่าจริงๆ แล้วเนี่ยการที่มันเกิดการแยกออกจากกันของทวีปต่างๆ มันอาจจะไม่ได้เกิดจากที่ทวีปแยกออกจากกันโดยตรงนะครับ แต่เกิดจากปรากฏการณ์ที่เกิดจากแมกมาที่อยู่ข้างล่างเนี่ย นะครับ มันผลักดันตัวเองขึ้นมาบนท้องบนผิวนะครับ พอมันผลักดันตัวเองขึ้นมาเนี่ย มันก็ทำให้เกิดการเคลื่อนที่ของเปลือกโลก นะครับ เรียนดูรูปนี้นะครับ รูปนี้จะเห็นได้ว่า พื้นผิวโลกขอโทษพื้นผิวโลกของเราหรือเปลือกโลกของเราเนี่ยตั้งอยู่บนแมกมานะครับแมกมาซึ่งแมกมาเนี่ยมันจะเกิดการไหลเวียนนะครับแมกมาที่ร้อนเนี่ยก็จะพยายามดันตัวเองขึ้นมาสู่ผิวด้านบนนะครับ ขณะเดียวกันพอมันดันแล้วเนี่ยมันเย็นมันก็จะวนกลับไปข้างล่างเพื่อรับความร้อนใหม่ นะครับขณะที่มันดันขึ้นมาเนี่ยมันก็ทำให้พื้นผิวโลกเนี่ย มันขยับตัวนะครับ แยกออกไปทางซ้ายกับทางขวา นะครับ อุณหภูมิความดันตรงจุดนี้เนี่ยจะทำให้เกิดการเคลื่อนที่ของเปลือกผิวโลกนะครับ ซึ่งในกรณีนี้เนี่ยมันไม่ได้จำกัดแค่ว่าบนเป็นผิวทวีปเท่านั้น ผิวใต้มหาสมุทรก็เกิดนะครับ ซึ่งการเคลื่อนที่ของแผ่นธรณีนั้นเนี่ยก็จะเกิดได้ทั้งหมด 3 ลักษณะใหญ่ๆนะครับ คือ 1. แยกออกจากกันนะครับ divergent plate เข้าหากัน convergent plate และผ่านกันหรือเฉือนกัน transform plate นะครับ ซึ่งการเคลื่อนที่ของเปลือกผิวโลกเหล่านี้เนี่ยมันเป็นผลทำให้โลกนั้นมีสันฐานที่เปลี่ยนแปลงนะครับ ซึ่งทำให้ ทฤษฎีของแวกเนอร์นั้นมีความใกล้เคียงความจริงมากขึ้นนะครับ ที่บอกว่าโลกเคยเชื่อมกัน แล้วต่อมามันแยกออกจากกัน การที่แยกออกจากกันได้ก็คือเกิดจากแผ่นธรณีนั้นมันเคลื่อนไหวได้นั่นเองนะครับ มาดูที่กรณีนะครับ ซึ่งกรณีที่เกิดจากการอันดับการเกิดการแยกกันของธรณีภาคเนี่ยซึ่งมันเกิดจากอะไรนะครับ เกิดจากการที่แมกมานั้นมันดันตัวเองขึ้นมานะครับแต่ในตอนต้นเนี่ยมันดันขึ้นมาเนี่ยมันจะเกิดการแยกตัวนะครับพอมันแยกปั๊บเนี่ยจะเกิดการทรุดของดินก่อน ซึ่งจะเกิดคำว่าหุบเขาทรุด นะครับหุบเขาทรุด ซึ่งเกิดจากการดันตัวขึ้นมาของแมกมาแล้วแผ่นดินมันแยก ดินก็เลยตกลงไปในรอยแยกนั่นแหละ นั่นแหละเขาเรียกว่าหุบเขาทรุดนะครับหุบเขาทรุด ซึ่งในการเกิดลักษณะอย่างนี้เนี่ยจะเกิดได้ทั้งหมด2แบบนะครับ คือแบบที่1แผ่นดินแยกธรณีแยกตรงบริเวณธรณีทวีป อีกอันนึงคือเกิดการแยกของทวีปของธรณีบริเวณธรณีมหาสมุทรนะครับ ในกรณีแรกนะครับ แผ่นธรณีเคลื่อนที่แยกออกจากกันนะครับ นักเรียนจะสังเกตว่าลักษณะกลไกของมันก็คือแมกมาที่อยู่ข้างใต้เนี่ยค่อยๆดันตัวขึ้นมานะครับ ดันตัวขึ้นมา พอดันตัวขึ้นมา มันก็ทำให้แผ่นดินบริเวณนั้น มันแยกออกจากกันนะครับ แยกออกจากกัน ทำให้เปลือกโลกตอนบนนั้นมันทรุดตัวลงมานะครับ เราเรียกมันว่าหุบเขาทรุดนะครับ ซึ่งการที่หุบเขาทรุดนั้นเกิดขึ้นเนี่ย มันทำให้แมกมาเนี่ยมันผลักนะครับ รอยแตกเนี่ยก็จะผลัก ทำให้เปลือกโลกนั้นเกิดการขยายตัวนะครับ เกิดการขยายตัว พอมันทรุดลงมาแล้ว ถ้าเกิดตรงนั้นใกล้น้ำทะเล น้ำทะเลก็จะทำไมครับ ไหลเข้ามานะครับ ไหลเข้ามา ตรงจุดนี้เองจึงกลายเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นว่าเทือกเขาทรุดครับซึ่งจะเกิดที่ทะเลแดงนะครับ ทะเลแดงนั้นก็อยู่ในเอเชียกลางนั่นเองนะครับ อยู่ในเอเชียกลาง นะครับ อีกกรณีหนึ่งนะครับธรณีภาค เกิดการเคลื่อนออกจากกัน แต่คราวนี้มันไปเกิดที่ใต้มหาสมุทร นะครับ ใต้มหาสมุทร มันก็จะเกิดการทรุดตัวของเปลือกโลกเหมือนกันนะครับ ตอนแรกเนี่ยแมกมาจะดันตัวขึ้นมาก่อนนะครับ จากนั้นน้ำทะเลเนี่ย ก็จะไหลเข้ามานะครับ เกิดสะสมเป็นทะเล พอรอยแตกเนี่ยมันสูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้นนะครับ แผ่นดินเนี่ยมันจะแยกออกเป็นทั้งสองข้างนะครับ พื้นทะเลก็จะขยายตัวออก ตรงนี้นี่เองครับนักเรียนครับมันจะเรียกว่าการขยายตัวของพื้นทะเล อันนี้นักเรียนพอจะเห็นภาพหรือยังว่า ทำไมทวีปแอฟริกากับทวีปอเมริกาใต้ ซึ่งวักเนอร์เชื่อว่ามันเคยเชื่อมติดกันเนี่ย แล้วตอนนี้เนี่ยมันแยกห่างออกจากกันกว่า 5,000 กิโลเมตร ก็เพราะว่าทะเลมันทำไมครับ ขยายตัวด้วยกลไกนี้นี่เอง แมกมาดันตัวขึ้นมานะครับ แล้วก็พุ่งออกมาจากใต้สันเขาใต้ทางมหาสมุทรนะครับ รอยแยกนี้ก็จะทำให้ทะเลเนี่ยเคลื่อนที่ออก ส่วนแมกมาพอโดนน้ำมันก็จะกองรวมกันกลายเป็นอะไรครับ กลายเป็นหิน พอมันกลายเป็นหินเนี่ยมันก็เลยทำเป็นสันตัวสูง
อันนี้คือจากภาพที่เห็นได้ว่าแมกมาเนี่ยจะค่อยๆดันตัวขึ้นมานะครับ ตามรอยแตกในมหาสมุทรนะครับ ซึ่งพอเริ่มดันขึ้นมาเนี่ยมันก็จะทำให้ทะเลเนี่ยขยายออกนะครับ ออกทั้งสองข้างขณะเดียวกันแมกมาพอมันร้อนมาเจอความเย็นเนี่ยมันก็จะกลายเป็นสันภูเขานะครับเทือกเขากลางมหาสมุทรนะครับ เพราะว่าแมกมาที่เย็นมันก็จะทำให้เกิดการสะสมของแมกมาและกลายเป็นภูเขาตรงกลางนั่นเอง นะครับ จะเห็นได้ว่ายิ่งแมกมาร้อนมากขึ้นเท่าไหร่นะครับภูเขาก็จะสูงขึ้นนะครับ แล้วก็ทะเลก็จะถูกดันออกไปมากขึ้น ปรากฏการณ์เดียวกันถ้าเกิดในบนพื้นแผ่นดินนะครับ จะมีลักษณะคล้ายกัน แต่เราจะเห็นได้ว่าถ้าเป็นแบบ ที่เป็นแผ่นดินเนี่ยแมกมาจะพยายามดันให้ภูเขาเนี่ยแยกออกจากกันนะครับหลังจากนั้นจะเกิดร่องลึกครับเป็นรอยเลื่อนนะครับ ซึ่งตรงนี้เราเรียกว่า หุบเขาทรุดตัวนะครับ ซึ่งจะทำให้ดินเนี่ยมันทรุดลงมานะครับ เป็นร่องอย่างที่เราเห็นในภาพนะครับ ร่องนี้ก็จะเกิดขึ้นแล้วค่อยๆขยายตัวออกไปนะครับ เป็นลักษณะเหมือนกับแผ่นดินที่เป็นรอยเลื่อนนะครับ เลื่อนออกไปเรื่อยๆนะครับ ออกด้านข้าง นะครับนักเรียนเราเรียกมันว่ารอยเลื่อนแบบปกตินะครับ ซึ่งเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติที่เราจะเห็นภาพเป็นหินนะครับเลื่อนเป็นชั้นๆใน ภาพในปัจจุบันนะครับ ซึ่งถ้ารอยเลื่อนนี้เลื่อนไปเรื่อยๆนะครับ มันก็จะกลายเป็นว่ามันไปดันทะเลนะครับทำให้เกิดทะเลใหม่ขึ้นมานั่นเองนะครับนักเรียน
กรณีที่2นะครับคือกรณีที่มีการเคลื่อนที่เข้าหากัน นะครับเคลื่อนที่เข้าหากัน ตะกี้นี้แผ่นดินแยกจากกันเนาะคราวนี้เป็นการเคลื่อนที่เข้าหากัน นะครับ เวลาที่ แผ่นดินหรือว่าแผ่นทวีป เข้าหากันเนี่ยจะมีตัวหนึ่งอยู่ข้างบน นะครับและตัวหนึ่งจะอยู่ข้างล่างนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่มันเคลื่อนที่เข้าหากันนะครับเราจะเรียกว่าเขตมุดตัวนะครับจำไว้นะครับเขตมุดตัว ซึ่ง สิ่งสำคัญที่ออกข้อสอบบ่อยนะครับก็คือว่าถ้าเกิดแผ่นดินไหวรุนแรงนะครับ ก็มักจะเกิดจากกรณีนี้ ก็คือกรณีที่แผ่นธรณีนั้นเคลื่อนเข้าหากันนั่นเองนะครับ เพราะว่าการที่มันเคลื่อนที่เข้าหากันเนี่ยจะเกิดพลังงานสูงมากนะครับเพราะว่าจะมี แผ่นดินอยู่ตัวหนึ่งนะครับดันลงไปข้างล่างนะครับดันลงไปข้างล่างการที่มันดันลงไปข้างล่างมันจะเกิดการเสียดสีกันระหว่างหินนะครับก็จะทำให้เกิดพลังงานสูงมากแล้วพุ่งกลับขึ้นมาข้างบน นะครับนักเรียน อันนี้การเกิดการเคลื่อนที่เข้าหากันนั้นจะมีทั้งหมด3รูปแบบเช่นกันนะครับ 1. มหาสมุทรชนกัน 2. มหาสมุทรชนกับแผ่นทวีป 3. แผ่นทวีปชนกัน มหาสมุทรชนกันเป็นยังไงมหาสมุทรชนกันเป็นอย่างนี้ครับมีแผ่นธรณีที่เป็นฝั่งหนึ่งเป็นมหาสมุทร แล้ว อีกฝั่งหนึ่งก็เป็นมหาสมุทร นะครับแผ่นธรณีสองตัวนี้ก็จะอุ้มน้ำทั้งคู่นะครับอุ้มน้ำทั้งคู่ พอมาชนกันเนี่ยแผ่นธรณีที่มีอายุมากกว่านะครับอายุมากกว่า คือแผ่นไหนอายุใหญ่อายุเยอะกว่าเนี่ยมันจะมุดลงเพราะว่ามันมีความหนาแน่นมากกว่า นะครับพอมันมุดลงไปข้างล่างเนี่ยนักเรียนมันจะไปเห็นมันจะไปเจอแมกมา พอมันไปเจอแมกมาเนี่ยมันก็จะได้รับความร้อนซึ่งพลังงานที่เกิดการปลดปล่อยเนี่ยก็จะดันตัวเองขึ้นมานะครับดันตัวเองขึ้นมา กลายเป็น เกาะภูเขาไฟลูกโค้งนะครับเกาะภูเขาไฟลูกโค้งเพราะฉะนั้นเกาะใดก็ตามที่เกิดจากการที่มีแผ่นธรณีทางมหาสมุทรดันตัวเองลงไปข้างล่างเนี่ยก็จะเกิดการ ดันตัวเองขึ้นมาก็จะเกิดเขาเรียกว่าภูเขาไฟ นะครับซึ่งนักเรียนจำไว้เลยนะ หมู่เกาะฟิลิปปินส์หมู่เกาะญี่ปุ่นซึ่งมีแผ่นดินไหวบ่อยมากเพราะว่าเขาอยู่บนร่องนี้ นะครับร่องนี้ เส้นที่นักเรียนเห็นเขียนว่าร่องลึกก้นมหาสมุทรนั่นคืออะไรนั่นคือแนวในการที่มันมุดลงไปนั่นเองนะครับถัดจากแนวนั้นลงมานิดนึงเนี่ยก็จะเป็นเกาะที่เกิดจากการที่เนื้อของแผ่นดินเนี่ยมันมุดลงไปข้างล่างแล้วก็ดันเอาแมกมาขึ้นมาข้างบนจนเกิดเป็นหมู่เกาะต่างๆซึ่งแน่นอนท่านนักเรียนรู้อย่างนี้ก็เดาได้เลยว่าหมู่เกาะเหล่านี้จะเกิดอะไรบ่อยครับเกิดแผ่นดินไหวนะครับเพราะว่ามันไปอยู่ในบริเวณที่มันไม่เสถียรเลยนะครับมีแมกมาแล้วก็มีแผ่นดินเนี่ยเคลื่อนไหวดันลงไปข้างล่างตลอดเวลานะครับ ลองดูคลิปด้วยกันนะครับ อันนี้จะเป็นคลิปที่แสดงให้เห็นถึงการเคลื่อนที่ของมหาสมุทร2ตัวนักเรียนจะสังเกตว่ามหาสมุทรตัวหนึ่งเนี่ยมันจะดันลงไปข้างล่างนะครับดันลงไปข้างล่างพอมันดันลงไปข้างล่างมันไปเจอแมกมาร้อนๆเนี่ยมันก็จะผลักตัวเองเอาพลังงานขึ้นมาพลังงานตัวนี้ก็จะไปดันให้ผิวโลกเนี่ยขึ้นกลายมาเป็นเกาะนะครับกลายมาเป็นเกาะซึ่งเกาะตัวนี้เนี่ยมันจะไม่ใช่เกาะธรรมดาเพราะว่ามันมีพลังงานติดมาด้วยมันก็เลยกลายเป็นเกาะภูเขาไฟนะครับเกาะภูเขาไฟ ถ้าเกิดภาษาทางเทคนิคจะเรียกว่าเกาะภูเขาไฟลูกโค้งนะครับซึ่งเจ้าเกาะภูเขาไฟเหล่านี้มันก็พร้อมที่จะปะทุได้อยู่ตลอดเวลา แน่นอนถ้าอย่างนี้เรารู้ได้เลยว่าเกาะเหล่านี้คือเกาะอะไรครับเกาะญี่ปุ่นกับเกาะอะไรครับฟิลิปปินส์ นะครับซึ่งแนวของการเกิด การมุดตัวของมันเนี่ยทำให้เกิดภูเขาไฟซึ่งเกาะเหล่านี้มีภูเขาไฟอยู่ก็จะทำให้มันเนี่ยมีโอกาสที่จะเกิดแผ่นดินไหวได้ง่ายนะครับ นี่คือการเกิดมหาสมุทรชนกันนะนักเรียน นะโกเบนี่เห็นไหมแนวของมันเนี่ยนี่ฟิลิปปินส์มันชนแปซิฟิกชนนะครับชนกันเป็นแนวเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงบริเวณที่เกิดแนวการชนการมุดเนี่ยมันจะทำให้มันมีโอกาสที่จะเกิดภูเขาไฟระเบิดหรือว่าเกิดแผ่นดินไหวได้ง่าย นะครับในกรณีที่2กรณีถัดไปนะครับมหาสมุทรชนทวีป ในกรณีนี้มหาสมุทรนั้นเป็นหินบะซอลต์นะครับซึ่งจำไว้นะหินบะซอลต์มีความหนาแน่นมากกว่า แผ่นธรณีทวีปที่เป็นหินแกรนิต mark ไว้นะครับจำนะครับ หินบะซอลต์ในทะเลนะครับ บะซอลต์ซอลต์ก็คือเค็มเค็มก็อยู่ในทะเลจำอย่างนี้นะ ส่วนแกรนิตนั้นอยู่บนบกอยู่บนปูพื้นบ้านเราอ่ะเพราะฉะนั้นมหาสมุทรที่เป็นหินบะซอลต์เนี่ยพอชนกับแผ่นธรณีที่เป็นแกรนิตเนี่ย พบว่าตัวที่หนาแน่นกว่าจะลงต่ำ เพราะฉะนั้นบะซอลต์หนาแน่นกว่าบะซอลต์จะลงไปข้างล่าง นะครับเพราะฉะนั้นแผ่นธรณีมหาสมุทรจะจมตัวและหลอมตัวเองเป็นหินหนืดแล้วก็ดันทวีปขึ้นมาคล้ายๆกับตะกี้เนี้ยแต่คราวนี้ภูเขาไฟเนี่ยมันจะเกิดบนแผ่นดิน นะครับเกิดบนแผ่นดินเรียงเป็นแนวเลยนะครับเรียงเป็นแนวอันนี้ก็คือจะไปเจอแถวที่อเมริกาใต้ บริเวณเทือกเขาแอนดีสนะครับเทือกเขาแอนดีส นั้นแนวภูเขาไฟนี้เรียกว่าภูเขาไฟลูกโค้งนะครับนักเรียน นี้เราลองมาดูคลิปวิดีโอนิดนึงนะครับล่องลึกใต้มหาสมุทรนั่นก็คือการที่แผ่นมหาสมุทรนั้น พยายามดันนะครับดัน แผ่นพื้นทวีปนะครับจนเกิดเป็นภูเขาไฟนักเรียนดูนะครับแผ่นพื้นมหาสมุทรเป็นหินบะซอลต์มีความหนาแน่นมากกว่าจึงมุดลงไปข้างล่าง พอมุดไปข้างล่างปั๊บมันก็จะไปเกิดการเสียดสีนะครับเกิดการเสียดสีกับแมกมาลาวาขอโทษแมกมานะครับก็ผลักดันตัวเองกลายเป็นหินหนืดแล้วก็ดันพื้นผิวที่อยู่เหนือของมันเนี่ยขึ้นมา มันก็เลยดันทำให้พื้นผิวทวีปตรงนั้นเนี่ยเกิดเป็นภูเขาไฟขึ้นนะครับเกิดเป็นภูเขาไฟขึ้นแล้วก็ปลดปล่อยพลังงานออกมานั่นเองนะครับซึ่งแนวภูเขาไฟตรงนี้เนี่ยเขาจะเรียกว่าแนวภูเขาไฟลูกโค้งนะครับแนวภูเขาไฟลูกโค้งซึ่งเกิดมากนะครับเกิดที่ไหนเกิดในบริเวณอเมริกาใต้นะครับเทือกเขาแอนดีสนะครับเทือกเขาแอนดีส นั่นก็คือเทือกเขาที่เกิดจากการที่แผ่นของมหาสมุทรชนกับแผ่นอะไรนะแผ่นทวีปนะครับ ตัวสุดท้ายนะครับถ้าทวีปชนทวีป อันนี้ก็คือ ดินชนดินนะเนาะ ดินชนดินดินชนดินก็หมายความว่ามีแผ่นทวีป2ตัวชนกันนะครับซึ่งพอชนแล้วก็จะดันมันก็จะดันทำให้ เกิดการ ขึ้นพุ่งขึ้นนะครับของอะไรครับ ของ แผ่นดินที่อยู่เหนือมันนะครับซึ่งตรงจุดนี้เองก็เลยเป็นการกำเนิดเทือกเขาหิมาลัยเทือกเขาแอลป์จำนะครับเทือกเขาหิมาลัยเทือกเขาแอลป์นั้นเกิดจากการ ชนกันระหว่างแผ่นทวีปชนแผ่นทวีปเพราะว่าจะมีแผ่นทวีปตัวที่หนาแน่นมากกว่าดันตัวเองไปข้างล่างแล้วยกแผ่นทวีปที่มีความหนาแน่นน้อยกว่าขึ้นข้างบนนะครับขึ้นข้างบน
ทวีปเกิดเป็นเทือกเขาสูงเป็นแนวยาวขนานกับขอบแผ่น
ครับตอนนี้เราลองดูด้วยกันนะครับ
เนื่องจาก
จะเห็นได้ว่าแผ่นทวีปนั้น
ภูมิภาคแบบนี้มีความหนามาก
2ตัวดัน
ดังนั้น
นะครับตัวหนึ่งจะมุดลงไปข้างล่างครับตัวที่หนาแน่นมากกว่านะครับจำไว้นะครับ
ชนกัน จึงทำให้แผ่นทวีปหนึ่งทรุดลงและดันให้อีกแผ่นทวีปหนึ่งก่อตัวขึ้นมา
ดันลงไปข้างล่างแล้วก็จะผลักทำให้
ทำให้เกิดปรากฏการณ์พิเศษคือ
แผ่นดินด้านบนของมันทำไมครับยกตัวสูงขึ้นนะครับยกตัวสูงขึ้น
เปลือกโลกส่วนที่มีความหนามากกว่าปกติมาก
เกิดเป็นเทือกเขาต่างๆนะครับโดยเฉพาะเทือกเขาสำคัญก็คือเทือกเขาหิมาลัยกับเทือกเขาแอลป์นะครับในยุโรป
โดยหนาประมาณ 2เท่าของความหนาปกติ เทือกเขาสูงเป็นแนวยาวที่เกิดจากกระบวนการการ
นั้นแผ่นดินเวลาชนกันแล้วเนี่ยจะต้องมีตัวหนึ่งมุดนะครับ
สภาพที่เข้าชนกันนี้
แล้วก็ตัวหนึ่งยกนะครับ
ปรากฏภูมิประเทศเป็นแนวยกตัวสูงและยาว
ตัวที่มุดหนาแน่นมากกว่าตัวที่ถูกยกนะครับเห็นไหม
มีรอยคดโค้งและรอยเลื่อนมากมาย
จากคลิปวิดีโอจะเห็นได้ว่ามันจะดันตัวเองขึ้นนะครับเรียกว่ากระบวนการ
กระบวนการนี้เรียกว่า กระบวนการบรรพตรังสรรค์
บรรพตรังสรรค์นะครับไม่น่าออกสอบนะ
หรือโอโรจีนี
แต่ให้นักเรียนรู้ว่าเมื่อแผ่นดินมันชนกันจะเกิดลักษณะนี้นะครับ
รอยคดโค้งในชั้นหินคดโค้งเกิดจาก การที่ชั้นหินถูกบีบอัดจน
เวลามันมุดลงไปข้างล่างแล้วเนี่ยมันก็จะยกแผ่นดินที่อยู่ด้านบนของมันขึ้นมานะครับ
งอ และโครงสร้างกระดูกหงาย รอยเลื่อนเกิดจากที่ชั้นหินถูกบีบอัดจนแตก
มันยกขึ้นมาก็จะเกิดเป็นแนว นะครับแนวของเทือกเขา
และมีการเลื่อนตัวย้อน
นะครับซึ่งจะมีศัพท์ทางเทคนิคอีกตัวหนึ่งนะครับ
จึงเรียกรอยเลื่อนนี้ว่า รอยเลื่อนย้อนมุมต่ำ
เราเรียกว่ารอยเลื่อนย้อนมุมต่ำ
Thrust Fault
นะครับรอยเลื่อนย้อนมุมต่ำก็เกิดจากกรณีนี้เช่นกันนะครับรอยเลื่อนย้อนมุมต่ำก็เกิดจากการที่แผ่นดิน
การบีบอัดนี้ทำให้แรงดันในหินเพิ่มขึ้น ซึ่งอาจส่งผลให้เกิดกระบวนการแปรสภาพในหิน
ทวีปเนี่ยมัน
ดังนั้นจึงเกิดแนวการแปรสภาพอันใหญ่ไพศาล
วิ่งชนกันนั่นเองนะครับ
ทวีปเกิด
นั้นพอมันชนกันแล้วตัวหนึ่งยกตัวหนึ่งมุดก็จะเกิดเป็นเทือกเขานะครับ อันนี้คือเทือกเขาหิมาลัยนะครับ เทือกเขาที่ใหญ่เทือกเขาหนึ่งที่สำคัญของโลกเรานะครับ เป็นตรงนี้เป็นแผ่นอะไรนะเนี่ยแผ่นอินเดียนะครับ เจอกับใครครับยูเรเซียนะครับ จึงเกิดเป็นเทือกเขาหิมาลัย นะครับ ตัวสุดท้ายนะครับ เมื่อกี้เราเรียนมานะ มันจะมีแบบที่แยกออกจากกันแล้วก็พุ่งชนกันนะครับ1แยกออกจากกัน2พุ่งชนกัน ส่วนตัวที่3นี่คือเฉือนกัน เฉือนกันนี่คือกรณีที่แผ่นธรณีมันมีความหนาแน่นไม่เท่ากันนะครับแมกมา มันไม่ดันไม่พอ มันดันไม่พอ มันดันให้มุดลงไปไม่ไหว มันเลยใช้วิธี เขาเรียกว่า เฉือนนะครับ ดันแผ่นธรณีเนี่ยให้เยื้องกัน เยื้องสลับกัน แผ่นธรณีที่เกิดขึ้นใหม่จึงมีลักษณะเป็นการสวนทางกันนะครับ เป็นสวนทางกันลักษณะของการ transform นะครับ
ในกรณีของแผ่นธรณีที่เคลื่อนผ่านกันแบบเฉือนนะครับ ปรากฏการณ์นี้จะทำให้เกิดแผ่นดินไหวระดับตื้นเนาะมีความรุนแรงปานกลาง ซึ่งไฮไลท์สำคัญอย่างนี้ครับ นักเรียนต้องจำก็คือว่า รอยเลื่อนตัวที่เกิดจากการเฉือนกันที่สำคัญก็คือรอยเลื่อนซานแอนเดรียสในรัฐแคลิฟอร์เนียอเมริกานะครับ กับบริเวณสันเขากลางมหาสมุทรแอตแลนติกในมหาสมุทรอันนี้2ตัวนี้เนี่ยคือเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดจากแผ่นดินเคลื่อนที่ผ่านกันแบบเฉือนนะครับนักเรียนต้องจำนะครับ เพราะว่าออกข้อสอบบ่อย นะครับ
เมื่อแผ่นธรณีภาคเคลื่อนที่แยกออกจากกัน
อันนี้จะเป็นคลิปวิดีโอที่ให้เห็นว่าการเคลื่อนที่แบบ
ทำให้เกิดช่องว่างซึ่งอำนวยให้วัสดุจากชั้นเนื้อโลกที่มีลักษณะหยุ่นตัวและมีความร้อนสูง
เฉือนกันนะครับเฉียดข้างหรือเฉือนกันนั่นเองนะครับ
แทรกดันขึ้นมาได้
transformation นะครับเนื่องจากความหนาแน่นของแมกมาแต่ละจุดมัน
ทำให้ปรากฏภูมิประเทศใต้ทะเลเป็นเทือกเขากลางสมุทรหรือ
ไม่เท่ากันเนาะ มันก็เลยทำให้เกิดการเคลื่อนที่ของแผ่นดินนะครับ
มิดโอเชียนิกริดจ์
แทนที่จะมุด ลงกระมุดลงไปข้างล่างนะครับ ก็คือการเฉือนกัน
แต่หากเกิดบนทวีปจะปรากฏภูมิประเทศเป็นหุบเขาทรุดตัวก่อน
นะครับซึ่ง ปรากฏการณ์นี้ก็จะทำให้เกิดแผ่นดินไหวระดับตื้นนะครับแผ่นดินไหวระดับตื้นไม่สูงมาก
แล้วจึงจะตามมาด้วยการเกิดเป็นพื้นมหาสมุทรที่มีเทือกเขากลางสมุทรเกิดขึ้นต่อมา
นะครับ ซึ่งจุดสำคัญที่มันเกิดก็คือที่ซานแอนเดรียสนะครับซานแอนเดรียส
กระบวนการนี้เริ่มต้นจากแผ่นธรณีภาคเกิดการแตก
ซึ่งจะสังเกตว่า แผ่นดินเนี่ยมันเคลื่อนที่ออกไปจากซ้ายกับขวาเนี่ยออกไปโดยไม่พร้อมกันนะครับเพราะฉะนั้น
อันเนื่องมาจากการถูกพาให้เคลื่อนที่ไปทางด้านข้าง
แผ่นดินเคลื่อนที่
ด้วยกระแสหมุนวนในชั้นฐานธรณีภาค
มีลักษณะเหมือนเฉือนกันนะครับตามขอบตรงบริเวณขอบนะครับบริเวณ
ประกอบกับมีการดันตัวของแมกมาในชั้นธรณีภาค จนแมกมาสามารถถ่ายโอนความร้อนสู่ชั้นเปลือกโลกได้ อุณหภูมิและความดันของแมกมาจึงลดลง เป็นผลให้เปลือกโลกตอนบนทรุดตัว กลายเป็นหุบเขาทรุดตัว มีรอยเลื่อนมากมาย รอยเลื่อนเกิดจากการที่ชั้นหินถูกดึงแยกจนแตกเปราะ และมีการเลื่อนตัวปกติ จึงเรียกรอยเลื่อนนี้ว่ารอยเลื่อนปกติหรือ normal fault เมื่อแมกมาเคลื่อนตัวแทรกขึ้นมาตามรอยแตก จะทำให้แผ่นธรณีภาคเคลื่อนตัวแยกออกไปทั้งสองข้าง พื้นทะเลจะขยายกว้างออกไปทั้งสองด้าน เกิดเป็นพื้นทะเลใหม่ขึ้น การดันตัวของแมกมาในชั้นธรณีภาค การแตกของแผ่นธรณีภาค ตลอดจนการทรุดตัวของเปลือกโลกตอนบนนี้ ล้วนแต่ประกอบกับการเคลื่อนที่ของวัสดุในระดับความรุนแรงต่างๆ ส่งผลให้เกิดคลื่นไหวสั่นสะเทือน และพัฒนาไปเป็นปรากฏการณ์แผ่นดินไหว โดยเฉพาะแผ่นดินไหวระดับตื้นในความลึกเพียงไม่กี่สิบกิโลเมตรได้
การเคลื่อนที่ของ